ก็จัง นะสวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง Don พากินพาเที่ยวนะครับ วันนี้ จะมารีวิวนะครับ กระทะแม่เหล็กไฟฟ้า เอ้ยไม่ใช่กระทะ <laughs> เตาแม่เหล็กไฟฟ้านะครับแม่บ้านซื้อมานะครับ ก็จะเป็นยี่ห้อนี้นะครับมากล้องไม้ใกล้มา ก็จะเป็นยี่ห้อนี้นะครับ การใช้งานจะเป็นยังไงนะ เมนวลคู่มือการใช้งาน นะครับ อ่าน นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกันนะครับว่า มันจะติดไหมนะครับ จะเสียบปลั๊กนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊ก โอ้ปลั๊กไม่ถึงต้องเปลี่ยน นี่ครับต้องเปลี่ยนไอ้ ลากโต๊ะ เสียบปลั๊ก อึ๊บเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วนะครับ เสียบปลั๊กเข้าไปแล้ว กลับหัว เสียบปลั๊กเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนหัวนิดนึงนะครับท่านผู้ชม ปลั๊กมันไม่ถึงนะครับปลั๊กนี่ต้องเป็นสายใหญ่เลยนะครับนี่ก็คือผมเสียบมาจากเมนเลยนะครับ นี่เลยนะครับ เพราะว่าถ้าสายเล็กเดี๋ยวมัน อาจจะไม่พอนะครับอาจจะเกิด การไหม้การช็อตได้นะครับอันตราย เปิดขึ้นมามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็จะเปิด ปึ๊บ นี่นะครับ นี่ครับ มันจะขึ้นสัญลักษณ์ว่า EO นะครับอย่างนี้นะแล้วเราจะกดอะไรไม่ได้นะครับ ก็คือมันหมายถึงว่า มันไม่มีภาชนะนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราลองเอาภาชนะนะครับใส่ ตั้งเข้าไป ปั๊บนะครับตัวเลขก็จะหยุดนะครับก็จะขึ้นที่ ไอ้1,800เนี่ย1,800คืออะไรนะครับ น่าจะเป็นกำลังวัตต์ของมันนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้ แต่ทีนี้ก็คือ มันมีฟังก์ชันให้นะครับ มี นะครับ มีผัดมีหม้อไฟมีต้ม มีน้ำอุ้ยร้อนเร็วมากครับควันขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวเอาลงก่อน นะครับยังอธิบายไม่จบเลยนะครับ ครับ ร้อนเร็วมากครับ คือฟังก์ชันเนี่ยนะครับมีผัดมีหม้อไฟมี ต้มน้ำต้มซุปมีนึ่งนะครับ ก็คือถ้ายังไม่ตั้งภาชนะนะครับถ้ายังไม่ตั้งภาชนะ มันจะไม่สามารถกดอะไรได้เลยนะครับเนี่ย นะครับมันกดอะไรไม่ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราเอาภาชนะตั้งเข้าไป ปาบเรียบร้อยครับ มันจะขึ้นนะครับ ตอนนี้โหมดนี้นะครับ ไฟแดงอยู่ตรงคำว่าต้มน้ำนะครับแต่ถ้าเรากดฟังก์ชันนะครับดูนะครับดูไฟ นี่ครับตอนนี้มาต้มซุป กดอีกทีจะเป็นนึ่งนะครับ กดไปอีกทีจะเป็นผัดนะครับแต่ตอนนี้น้ำร้อนเร็วมากครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมยกลงก่อนยกลงปุ๊บมันจะตัดเลยนะครับเห็นไหม ระบบมันจะตัดการทำงานเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับเห็นไหมพอเรายกลง พอเราวางภาชนะลง นะครับเดี๋ยวผมเอาใหม่เนาะอันนั้นร้อน ปาบ นะครับ270ก็คืออยู่ที่ผัดนะครับนี่ อยู่ที่ผัด เรากดอีก ปาบ เป็นหม้อไฟก็คือต้มยำหรืออะไร กดอีกทีก็จะเป็นต้มน้ำนะครับนี่สูงสุดนะครับ200 2,200กดอีกทีป้าบเป็นต้มซุปนะครับ นี่ร้อนเร็วมากครับท่านผู้ชมดูน้ำดูดิ นะครับนี่กดอีกทีเป็นนึ่งนะครับนึ่งกับต้มนี้ใช้ไฟเท่ากันครับ นะครับเดี๋ยวผมจะยกลงก่อนนะ จับได้ปะ โอ้ย ร้อนจีเลย นี่ครับถ้าเรายกลงปุ๊บระบบตัดเลยนะครับ แต่ทีนี้มันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งนะครับ มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง มันอาจจะเวียนหัวกับกล้องนะครับเพราะว่าผมถ่ายมือเดียว นะครับ มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือ กระทะที่มีสารเคลือบหรือว่ากระทะ วัสดุบางวัสดุนะครับมันจะไม่ตอบสนองนะครับ มันจะไม่รับนะครับ มันจะไม่รับเมื่อกี้ผมเอากระทะ อีกอันวางเอ็มกระทะให้พ่อหน่อยปะ ข้างเตาแก๊สนะครับ นี่นะครับ กระทะบางแบบนะครับนี่อย่างเช่นตัวนี้นะครับที่ผมใช้นะครับ นี่ครับจะไม่สามารถใช้ได้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ นะครับ ทำไงก็ไม่ร้อนครับตั้งไว้ก็ไงก็ไม่ร้อนนะครับกระทะ อาจจะเป็น เกี่ยวกับมีสารเคลือบหรือเกี่ยวกับอะไรผมก็ไม่รู้ครับอันนี้ แต่ถ้าเป็นกระทะเปลือยๆอย่างนี้ นี่ครับ นี่ครับใช้ได้เลยครับ นี่ครับอุ้ยร้อนเลยครับ กดขึ้นนี่ร้อนเลยครับ นี่ครับเอาออกตัดครับ ใช่ไหมตัวเลขหายเลย นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์นะครับที่หลายๆท่านนะครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับให้กำลังใจนะครับ ช่อง Don พากินพาเที่ยวนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ